เอาก็มันมีน้ำ อะไรมันคือมาเปิดน้ำใช่ผมพระอ้วนนี่ โอ้ โอ้ ตกใจ อืมคัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่เฮ้ยไก่โอ้ย ถอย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  สวัสดีครับสวัสดีวันสายๆอากาศดีๆลมโกรกเย็นเย็นมาเด้อ ไปไหนครับลูกพี่ ไปนั่นนั่นนั่นไม่ไหนนั่นไม่เข้าไปไม่เข้าไป มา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  นี่เราไม่กินหนาชื่อพระไม่ได้ปะ บอกเข้าไปออกมา ถอยมา มาลูกมามาถอยมา มากินหนาชื่อครับ หนาก็ชื่อกับห่วง อืมอ้วนเนาะ ลาไปดัก ฮอกฮอก ลายันงูคือกันตะครับ ไปไปไปลูกไปไปไปโอ้ยกินยา ไม่กินยาที่ชื่อกหามผมนะ โอ้ยพออ้วนนี่ เฮ็ดหยังกับอะไรห้ามแต่ลาห้ามแต่ลาเลย โอ้ยเนาะอย่าพอเอ้ย เดี๋ยว เพิ่นนะเพิ่นเพิ่นนะ เพิ่นไปละไปละ ไปละอึดอึด อึด อึดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามได้พอด นี่ก็ห้ามได้กันพอด เฮ็ดหยังจะไม่ได้ห้ามแต่ห้าม บ่ไปหางกูตายเดี๋ยวโดนดุด้วย ตามมาว่าหยังดอกทุกวันนะว่าผม มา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  ออกมาอย่าไปสีหัวกูตาดิ ถือให้เด้ ออกมา เพิ่นนะเพิ่น พระครับแกงไผ่นี่พระแกงไผ่นี่แกงไผ่นี่พระโอ้ย เก้าอี้เย็นเก้าอี้เย็นเย็นเย็น โอ้ยตุ๊กตาเนี่ยน่ารักแท้ ไปแล้วไปไหนอีก ฮะ ไม่ดึงเลยไม่ดึงเลย ไปไหน ไปไหนนั่น เออถึงทำทายยางอ้อม ปาปาไปอย่าเข้าในครัวมันตั้งขายกันไว้นี่ ไปเอาไปไปลูกไปไป ไปนู่นเลย ออกมาเถอะมาเถอะมา ว่าเล่นกองลิ้นเชื่อครับ มาอ้วนนี่ห้ามเต้นลายนี่แหละ ลิ้นกองลิ้นกาอะไรยังกาอะไร ดูดู ถังหลาขึ้นมาเยอะพี่ เอาถังหลามาเลย ถังหลานี่ มามาลูกมามา มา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 เร็ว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  เร็ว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  ถอยมาถอยมา เอาจะงัดเหรอโอ้ยเราจะเล่นครับผม เอามาให้ลาเล่นทำไม ถอยมาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มา ดูอ่ะ ดูอ่ะ ถอยถอยถอยพ่อพ่อพ่อ ไปไปดึงมา ดึงมานี่ดึงมานี่ โอ้ เอา เอาก็มันมีน้ำ อะไรมันคือมาเปิดน้ำใช่ผม อ้วน โอ้ โอ้ ตกใจ ตกใจยังลูกพี่ อุ้ย ผมทำท่าจะชื่อดักผมอยากเอาออกมาเล่นผ้า มันหนามัน ของใจมันปะของใจอยู่ครับมันคือได้ล่องมันจังชี เน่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 แมวแมวแมว มันหนาเพื่อนมันหนา เอา พัง ดีนะเป็นของดีนะ เฮ้ย เมื่อกี้หลัดต้องใจมันเลย มันหนาเพื่อน ไม่เอาไม่เล่นถอยมาถอยมาถอยถอย ไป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  เออ ถังสีไหมเนี่ยถังสีนั่นถอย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  ถอยไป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  ทำอะไร เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คุมตัวเองอีกหรอก โอ้ยนะ ตกใจยัง นั่นน่ะ นะเมื่อกี้ตกใจมันเลยพระ ผมตกใจมันเลยครับ ไปไหน ไม่ไปเลยไม่ไปเลย ไปไหนนั่น ไปกลับบ้านแล้ว เข้าบ้าน นั่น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  ฮี ไม่เอาไม่เอาลูกไปไปไปเดี๋ยวดู พอเป่าหาย ยังเกือบไม่ได้ละพ่ออ้วนนี่นะ นั่น ไปไหน <laughs> เอ้ย บอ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  ไม่เลี้ยวไหน หมอต้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลี้ยวนะเดี๋ยวดื้อดื้อหูเรื่องหัวล้านนี่เด็ดเด็ด อืมคัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่เฮ้ยไก่โอ้ย ถอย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กินแล้วไม่ใช่เหรอน้ำอ่ะ ไม่ต้องมาเล่นเลยไปลูกกินแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นนั่น อีหยัง อยากเล่นโอ้ยผมเล่นนะครับเออเล่นเลยไป ไป โอ้ยลมซะเนาะ ด่าเพื่อนไปด่าเพื่อนนะ ขึ้นนะขึ้นนะ ห้องแม่อีกแม่ครับเออเออ เออเออ แม่ครับเออเออ แม่ครับ เพราะวันเมื่อกี้ไหม เอาเอา มามามาเข้าไปไม่เข้าไปมาเลยมาเลยมาเล่นปะ ไปเลยนะไม่เลียวพ่อนะ ไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย ตกใจมัน ไปเลยพับไปเลย อย่าแล้วไม่ต้องมา ไป ไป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  คุณตาเพิ่งจะไปแล้ว เฮ้ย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  ไม่ใช่แล้วนี่ เออหูแล้ว เฮ้ยยังเนาะ บ้วน ข้ามได้ละแม่ เราไปใช้ก็ไม่ได้ เออนั่นล่ะเพิ่นมาให้ไปดื้อ เออ ฟ้อง แม่ครับผม มามามากินน้ำแม่กันลูกมามากินน้ำกันมา นากินน้ำนะครับแม่ แม่ครับ แม่ โอ้ยคักขนาดเลยเพิ่นนี่ คักขนาดเออ นั่นนั่น ไม่ใช่ลาคือมาให้ลากินนี่ หาทางกินเนาะ เอาเอาเออฟ้องฟ้องเอาฟ้องใหญ่เลยฟ้องใหญ่เลย โอ้ย มันคักขึ้นแน่แท้ เบิ้ง เบิ้งน่ะเบิ้งน่ะ แม่อยู่เฉยๆนะครับเราจะกินนมสูง แม่ก็อยู่ที่ต่ำตัวเองก็อยู่ที่สูงเนาะเอ้ย มึงมึงมึง มาเลยเด้อมาเลยเด้อ พ่อนี่นะ เห็นไทยลากินนมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากความน่ารัก ไว้ตรงนี้นะครับผม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ